มาวัดบ่อทับใต้ต้องกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจ ขอโชคลาภจากพระพุทธศรีเทพวิริยาภรณ์ ชมภาพจิตรกรรมเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในอุโบสถ เนื่องจากว่าในพื้นที่บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้ มีความอุดมสมบูรณ์ มีบ่อน้ำ รายล้อมไปด้วยป่าไม้ เป็นแหล่งผลิตใต้ที่ใช้จุดให้แสงสว่างในการเดินทางในสมัยก่อน จึงเป็นที่มาของชื่อวัดว่าวัดบ่อทับใต้ วัดบ่อทับใต้ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่ห้า ตำบลหนองสวง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน และการบริจาคปรับแลกที่ดินของนายสนิท นางจริน จงเขตกิจ และนายเลี่ยม นางพยุง สามัญเขตกร ได้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างวัดบ่อทับใต้ในปัจจุบัน วัดบ่อทับใต้ได้รับการจัดตั้งให้เป็นวัดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีนายชิ้น ทิพรังสี เป็นผู้ขออนุญาตในการจัดตั้งวัดจากกระทรวงศึกษาธิการ และขอความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคม วัดบ่อทับใต้ได้รับการทำนุบำรุงจากศรัทธาสาธุชนเรื่อยมา ทั้งทางด้านอาคารเสนาสนะ เพื่อใช้ในการประกอบศาสนพิธีต่างๆได้รับการอนุเคราะห์จากพระธรรมสุธี นรินทร์ปิยทัต เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดหัวลำโพง เป็นองค์อุปถัมภ์ในการสร้างอุโบสถเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และได้รับการดูแลทำนุบำรุงวัดบ่อทับใต้ จากดอกเตอร์รัตนาสมสกุลรุ่งเรือง ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู ในการสร้างศาลาอเนกประสงค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วัดบ่อทับใต้มีเจ้าอาวาสปกครองวัดตามลำดับคือ ลำดับที่หนึ่ง พระครูศรีรัตนาภิรัตน์ ท่านได้พัฒนาวัดบ่อทับใต้ให้เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านได้มรณภาพลง และปัจจุบันมีพระอธิการยงยุทธทัตตวีโร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ่อทับใต้
เจริญพรสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศล วัดของเราอยู่ติดถนนหนทาง สะดวกในการเดินทางฉะนั้นมาแล้วเชิญญาติโยมมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจมาขอพรสักการะกราบไหว้ขอโชคขอราภกัน วัดบ่อตับใต้นี้เป็นสำนักเรียนบาลี แล้วก็ศูนย์อบรมโครงการบรรพชาสมณเณรภาคร้อนเชิญญาติโยมจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ทุกวันก็มีครูบาอาจารย์สอนวิปัสสนาให้ขอฝากญาติโยมไว้ว่าวัดจะดีบ้านจะเด่นเป็นหลักฐานช่วยกันสานช่วยกันสร้างต่างอาศัย วัดให้ธรรมะแต่พี่น้องให้ปัจจัยทั้งสองไซส์ก็ผัดกันช่วยกันสวยงามการเชิญญาติโยมมาที่วัดบ่อท่าใต้ไม่ผิดหวังได้บุญได้กุศลก็ขอเจริญพรโยม
พุทธศาสนิกชนทุกท่านสามารถสร้างบุญใหญ่ให้แก่ตนเอง ด้วยการร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำนุบำรุง บูรณะอุโบสถ และร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างศาสนสถาน ถาวรวัตถุภายในวัดเพื่อก่อเกิดเป็นความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่วัดบ่อทับใต้ และพระพุทธศาสนาสืบต่อไป